สวัสดีครับ องค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม หลังกระดาน แม่เหล็กดูดติด ที่เอามาให้ชมนี้นะฮะ จะพยายามเอาชุดที่แม่เหล็กดูดติด มาให้ชม กันหลายๆแม่พิมพ์ หลายๆวาระ หลายๆครก นะฮะครกในที่นี้หมายความว่าการผสมมวลสารนะฮะ เพื่อให้เห็นความหลากหลาย ของพระสมเด็จ ที่แม่เหล็กดูดติดจะไม่ใช่มีแต่สีดำ อย่างเดียวนะฮะหรือเป็นพระสมเด็จสัตตสิริ อย่างเดียวนะครับ พระที่มีเนื้อหา แบบนี้แบบมาตรฐานนิยม ที่คนชอบกันแบบนี้ก็มีชุดที่มีแม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับ องค์นี้นะฮะมีความเก่าชัดเจน นะครับสังเกตได้จากปูน นะฮะที่ ขึ้นมาแล้วดูแห้ง นะฮะดูแห้ง มีรอยปริรอยแยก นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง องค์นี้พระพุทธศิลป์เป็นพระยุคปลาย เนื่องจาก มีเส้น บังคับพิมพ์ หรือเส้นกอกกระจกนะฮะ ฐานสิงห์จะเล็กคมชัด ฐานล่างนะฮะฐานด้านขวาจะตัดเฉียงและตรงกลางจะมีร่องรอยของการยุบตัวซึ่งเกิดจาก แม่พิมพ์อันเป็นเอกลักษณ์นะฮะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะฮะ เส้นชายจีวรเห็นตรงนี้นะฮะตรงเข่าเข่าซ้ายเชื่อมกับศอกซ้ายนี่นะครับอันนี้เป็นตัว แยกเลยว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่หรือไม่ ถ้าพระสมเด็จที่ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ นะฮะจะไม่มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ขอบนะฮะมีรอยปริรอยแยก ก้อนนี้เราเห็นก้อนมวลสารนะฮะ ด้านใน ก็ เห็นปูนงอกขึ้นมาหนานะฮะ สีของปูนที่เราเห็น งอกขึ้นมานั้น ดูแห้ง นะฮะ บ่งบอกเป็นพระที่ ไม่ได้ผ่านการใช้บูชาเป็นพระเก็บ นะฮะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน ตรงขอบก็มีรอยปริรอยแยกก้อนนี้ก็เป็นก้อนมวลสารนะฮะ ด้านในเราเห็นพระเกศนะฮะเหมือนจะพาดซุ้มออกไป เห็นตุ่มของพระกันลางๆนะฮะเห็นเส้นชายจีวร นะฮะเห็นฐานสิงห์เล็กคมชัด ฐานล่างยังไม่เห็นร่องรอยของการยุบตัว ชัดเจนนะฮะ ดู แบบนี้เราก็สังเกตเห็นมวลสารหลากหลาย นะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างก็ต้องดูจาก ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง องค์นี้งดงามนะฮะ อันนี้ด้านหลังนะฮะ เราจะเห็นดินสีเขียวเห็นเม็ดเหล็กนะฮะเห็นดินกำแพงสีแดงนะครับ เห็นเศษลัก เห็นสีขาวของผงพุทธคุณนะครับเฉพาะ ภาพนี้ก็เห็นมวลสารหลากหลายนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เหล็กมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่มีทั้งสีเงินแวววาวที่เราไม่เห็นสนิมแบบนี้ หรือเห็นเป็นก้อนที่อยู่ในสีดำ ที่มีลักษณะเหมือนเป็นสนิมเหล็กแบบนี้นะครับ ดินกำแพงดินสีเขียว จุดดำจุดแดง อันนี้ก็เป็นแผ่นอะไรไม่ทราบนะฮะออกเป็นสีม่วง ดินสีแดง เม็ดเหล็กสีเงิน สีดำของผงถ่านสีดำของว่านสีดำของ ลักเก่า จุดสีขาวของผงพุทธคุณ ลักษณะแบบนี้ก็เพิ่งพบเห็นนะฮะ เพราะว่า ลักษณะเป็นสีทองนะอาจจะเป็นพวก ทรายเงินทรายทองหรือตะไบเงินตะไบทองนะครับ เพิ่งพบเจอนะองค์นี้เป็นองค์แรกนะครับ นี่จุดนี้ก็เช่นเดียวกันนะคล้ายๆกันนะสีมีทั้งสีเงินสีทองนะฮะ ตรงนั้นก็เป็นพวกเส้นลัก นะฮะ พวกมวลสาร วงแขนนะฮะ ความเก่าเห็นชัดเจน มีรอยแตกเก่า นอกนั้นก็เป็นมวลสารนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของเหล็ก เราเห็นทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ นะครับ ซอกแขนนะฮะ ความเก่าเห็นชัดเจนนะฮะ ดูผิวนะครับ ไม่ว่าจะดูตรง ไหปลาร้าหัวไหล่ซอกแขนซอกรักแร้นะครับ พื้นผิวแห้งนะฮะแต่ก็ยังมีความ นุ่มนวลหนึบนุ่ม นะฮะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จ นะถ้าของเลียนแบบ ถ้าจะ แห้งก็แห้งกระด้างไปเลยนะเหมือนปูนขาวนะครับ พระสมเด็จนะฮะมีการผสมพวก สิ่งที่ทำให้มีความชุ่มชื้นนะไม่ว่าพวก น้ำผึ้ง หรือพระยุคปลายนี่เป็นน้ำมันตังอิ้ว นะฮะ หรือยุคกลางพวกกล้วยนะฮะหรือพวกเนื้อขนุน อะไรแบบนี้นะจะทำให้พระมีความหนึบนุ่มนะฮะ เม็ดเหล็กนะฮะก้อนนี้ไม่ทราบเป็นดินหรืออัญมณีนะสีเขียวๆนะครับ หัวฐานด้านขวานะฮะตัดเฉียงนิดๆ จุดสีเงินสีทองนะฮะจุดนี้ ฐานสิงเล็กคมชัด รอบๆบริเวณส่วนต่ำบ่งบอกถึงความเก่านะฮะ สีแบบนี้ หัวสิงด้านซ้ายขององค์พระนะครับ เม็ดของดินกำแพง สีเขียวของดิน รอยแตกและมีเส้นสีดำ อยู่ข้างใน จุดดำจุดแดง ปูน เป็นสีขาวเทา สืบเนื่องจากความเก่า หัวเข่าขวา เส้นพระบาทและแข้ง หัวเข่าซ้ายเส้นชายจีวร แล้วก็มวลสาร วงแขนนะฮะ จุดสีเงินของเหล็กนะฮะ หน้าอก จุดสีเงินของเหล็ก ดินกำแพง ซอกแขนมีความเก่า เส้นซุ้มนะฮะพระเกศทะลุซุ้มออกไป นะฮะ พระพักตร์นะฮะองค์นี้ งดงาม นะครับความเก่าชัดเจน นะครับ เรามาดูความงดงาม จาก ภาพ นะฮะที่ดูด้วยกล้องกำลังขยายสูง แบบสดๆนะฮะ อันนี้เป็นเส้นซุ้มนะพระเกศทะลุออกไปนะฮะ ทั่วบริเวณรอบๆนะเต็มไปด้วยมวลสารนะฮะ สีขาวของผงพุทธคุณ นะฮะสีเขียวของดินสีเขียวของอัญมณีสีแดงของดิน นะฮะ เส้นพระเกศเราก็ยังเห็น มวลสารนะครับ รอบๆบริเวณ นะฮะตรงพื้นผิวนอกจากที่มีสีขาวของปูนที่งอกมาเป็นฝ้าแล้ว ข้างในก็เต็มไปด้วยมวลสารนะฮะ พระพักตร์นะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงนะฮะแสดงถึงความเก่าชัดเจน หน้าอกหรือพระอุระ ซอกแขนนะฮะ มีประการเปลี่ยนแปลงในกายภาพ มวลสารดินกำแพง สีเงินของเหล็กนะฮะ ตรงนี้ มวลสารเยอะนะฮะ สีค้ำๆแบบนี้อาจจะเป็นเพราะน้ำมันตังอิ้ว นะครับ เข่าขวา ก้อนของลักเก่า สีเงินของเหล็ก เหล็กในพระองค์นี้ค่อนข้างจะ ละเอียดนะฮะ พอเราเห็นเป็นเม็ดเล็กๆเยอะมาก เข่าซ้าย เส้นชายจีวร ฐานที่สอง จุดแดงจุดดำ เส้นซุ้ม เต็มไปด้วยจุดสีเงินของเม็ดเหล็ก มวลสารหลากสี สีเหลืองของดินนะฮะตรงนี้ เรามาดู แบบใกล้กว่านี้อีกนิดนึงนะฮะ มีทั้งเหล็กที่เป็นสนิมด้วยนะฮะกับเหล็กไม่เป็นสนิม ดินสอเหลือง มวลสารที่เป็นชิ้นสีเขียว จุดสีเงินของเหล็กนะฮะเหล็กที่ไม่เป็นสนิม อย่างนี้นะฮะ ความเก่าของผิวนะฮะ ปูนที่งอกขึ้นมานี้นะฮะจะสีจะหลาก หลายลดหลั่นกันไป นะครับ พระองค์นี้มีความแห้งนะฮะ บ่งบอกถึง อายุว่าเก่าถึงยุค มวลสาร ครบ ในทุกรูปแบบนะฮะ นี่เม็ดเหล็กนะฮะเราเห็นสีเงินเงินพวกนี้นะครับ อันนี้เราก็เห็นเม็ดทองคำแล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะอันนี้ก็เป็นก้อนเหล็กนะฮะ ตำแหน่งที่เราจะตำแหน่งที่เราเจอ สีทองนะฮะเม็ดสีทอง ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลกนะฮะ สีเงินเงินนี่อาจจะเป็นผลึกแคนไซต์ เม็ดสีทองสีเงินเต็มไปหมด ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ข้างในเนื้อพระนะฮะเต็มไปด้วยมวลสารนะฮะ มีทั้งดินกำแพงมีจุดดำจุดแดง นะฮะ อันนี้รูปนี้เป็นรูปที่ฐานนะฮะฐานล่างสุด ดูด้านหลังบ้างนะฮะ ด้านหลังก็มวลสารเยอะนะครับ มีทั้งดินมีทั้งเหล็ก นะฮะ มีทั้งจุดดำจุดแดง นะครับเหล็ก เยอะมาก องค์นี้แม่เหล็กดูดติดแรงนะครับ ผลึกแคนไซต์สีเงิน ดินสีเขียวสีฟ้า หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมนะฮะฟองอากาศก็ขึ้น ก็ถือว่าโอเค ต้องรีบเช็ดนะฮะ กันพระด่าง สรุปว่าพระองค์นี้ก็ถือเป็นพระที่มีความงดงาม นะฮะความเก่าชัดเจนมวลสารเยอะ นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย นะฮะพุทธคุณที่ครบเครื่องนะฮะ เนื่องจากเราเห็นมวลสารครบครัน นะครับ โดยเฉพาะ มีเหล็กค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ความเก่า การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ